สั่งของเองกับเว็บจีนจะรู้ได้ยังไงคะว่าร้านค้าส่งสินค้าแล้ววันนี้มีคำตอบนะคะ เวลาที่ลูกค้าสั่งของกับ 1688 Tmall taobao นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าร้านค้าเนี่ยส่งสินค้าแล้วนะคะจะขอยกตัวอย่างเป็น 1688 ละกันนะคะ เป็นเว็บขายส่งเนาะเวลาที่ลูกค้าเข้ามาลูกค้าก็ดูที่ตรงหน้ารวมของ 1688 เข้ามาแหละงงอ่านไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ ให้มาดูเนี่ยค่ะอันที่ 3 ค่ะ ก็คือจะเป็นรูปรถนะคะอันที่ 3 นะเราก็กดเข้ามา พอเรากดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยค่ะไอตัวรายละเอียดออเดอร์ของเราทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นนะคะขึ้นหมดเลยนั่นหมายความว่ารายละเอียดทั้งหมดที่เราเห็นในนี้ออเดอร์ต่างๆที่เราเห็นในนี้คือร้านค้าส่งหมดแล้วนะคะ ทีนี้ในออเดอร์นะคะให้ลงมาดูด้านล่างสุดค่ะ ตัวที่ 2 มันจะเขียนว่า查看物流นะคะ อันนี้เราก็กดเข้ามา พอเรากดเข้ามาค่ะ ก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะคะ ด้านบนจะเขียนว่าส่งของแล้วนะคะ ทีนี้ทำไมวันนี้ถึงต้องมาพูดแบบนี้ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเวลาที่เราสั่งของเราก็แบบเฮ้ยไม่รู้จะติดตามทางไหน ตรงนี้เป็นวิธีการบอกที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็หลายๆชิปปิ้งเอง เวลาที่เราต้องการที่จะส่งสินค้ากลับไทยเนี่ยค่ะ เขาจะต้องให้เอา tracking นะคะ tracking ก็คือเป็นเลขขนส่งในจีนไปวางในระบบเขาเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณมีการฝากส่งสินค้ากับเขากลับไทยนะคะ ทีนี้อย่างเวลาเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้ดูตัวเลขด้านบนบนสุดเท่านั้น เพราะว่าหลาย ๆ คนจะเข้าใจว่าต้องมาดูตัวเลขด้านล่างผิดนะคะ บรรทัดแรกเท่านั้น เราก็ก๊อปไปวางในระบบชิปปิ้งนั้น ๆ ได้เลยนะคะ อย่างของตัว CVT เองก็ทำแบบนี้ก็ได้ก็คือลูกค้าก๊อป tracking นะคะ แล้วก็เอาไปวางในระบบของ CVT Easy ก็ได้ แต่จะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะแจ้งกับตัวร้านค้าได้เลยนะคะ ว่าให้ลงรายละเอียดหน้ากล่องหน้ากระสอบสินค้าหน้าแพ็คหน้าห่อให้ชัดเจนนะคะ ก็คือ 1 รหัสลูกค้า 2 วิธีการขนส่งก็คือทางรถหรือทางเรือแค่นี้ค่ะ ก็คือเป็นการฝากส่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแซมมองว่าแบบนี้ง่ายกว่าถ้าลูกค้าลงรายละเอียดให้ชัดเจน สินค้าก็จะมาถึงไทยเหมือนกัน